อนุปุพพิกถาคือการแสดงธรรมไปตามลำดับของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้ามาทรงแสดงธรรมแก่ผู้ที่ไม่ได้สดับ โดยเฉพาะเป็นคฤหัสถ์พระองค์จะทรงแสดงธรรมไปตามลำดับ คือทรงแสดงเรื่องทาน เรื่องศีล เรื่องสวรรค์ เรื่องโทษของกาม และอานิสงส์ของการออกจากกาม คือทานกถา ศีลกถา สัคคกถา กามาทีนวกถา และเนกขมานิสังสกถานั่นเอง ที่ทรงแสดงธรรมไปตามลำดับก็เพราะว่าทรงปูพื้นของการรับรู้พระธรรมเข้าใจในพระธรรมให้เป็นไปตามลำดับตามอัธยาศัย เมื่อถึงเวลาเหมาะสม พระองค์ก็จะทรงแสดงธรรมคืออริยสัจสี่ไม่ใช่ว่าพระองค์จะทรงแสดงธรรมอริยสัจสี่แก่ผู้ที่ยังไม่มีพื้นฐานนั้น การแสดงธรรมแก่ผู้ที่ไม่มีพื้นฐานไม่สามารถที่จะทำความเข้าใจในอริยสัจสี่ได้พระองค์จึงทรงแสดงอนุปุพพิกถาทรงปูพื้นฐานของการที่จะเข้าใจธรรมะให้เข้าใจในเรื่องทานการแบ่งปันว่ามีประโยชน์อย่างไรมีสภาวะจิตใจของการให้ทานนั้นว่าเป็นกุศลอย่างไรและทรงแสดงเรื่องศีลกถาคือทรงแสดงเรื่องจิตใจที่เป็นกุศลจนสามารถที่จะรักษาศีลธรรมเอาไว้ได้แต่เมื่อว่าเป็นปุถุชนเป็นบุคคลที่ประพฤติสุจริตกายวาจาใจคือมีสุคติโลกสวรรค์เป็นเบื้องหน้าทรงแสดงถึงว่าผู้ที่ประพฤติสุจริตดีย่อมได้สวรรค์คือความสุขในกามอันละเอียดประณีตแต่โทษในกามนั้นก็ยังมีก็เพราะว่ากามนี้เป็นภาวะที่ไม่มีวันอิ่มไม่มีวันเต็มไม่มีวันพอย่อมที่จะหาแสวงหาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปมีความพร่องอยู่เสมอมีทุกข์อยู่ตลอดดังนั้นแล้วพระองค์จึงทรงแสดงโทษของกามเพื่อจะได้รู้จักว่ากามนี้ไม่ใช่ว่าจะเป็นคุณเท่านั้นกามนี้ก็ยังมีโทษซึ่งนำมาซึ่งความทุกข์โทมนัสใจเมื่อผิดหวังหรือว่าไม่เพียงพอแก่ความต้องการของตนจึงได้ทรงแสดงอานิสงส์ของเนกขัมมะคือการออกจากกามการได้ออกจากกามนี่ในขั้นต้นนี่ผู้ที่ออกจากกามได้นั่นก็คือพระอนาคามีคือผู้ที่ได้ตัดบ้านตัดเรือนตามสำนวนของพระธรรมเทศนาเมื่อตัดกามนั่นก็หมายความว่าตัดความเป็นบ้านเป็นเรือนออกไปก็ทำให้มีความทะยานอยากในกามนั้นหมดไปเหลือแต่ความติดใจในฌานสมาธิซึ่งไม่เกี่ยวกับกามดังนั้นการเตรียมการไว้เช่นนี้ก็จะทำให้ เข้าใกล้ต่อความเป็นผู้ที่เป็นอริยบุคคลทำให้การศึกษาประพฤติปฏิบัติธรรมในอริยสัจสี่มีความพร้อม การประพฤติปฏิบัติธรรมในอริยสัจสี่ซึ่งเป็นพระธรรมคำสอนที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้นี้ เมื่อมีความพร้อมจึงเป็นไปได้ด้วยดี ย่อมสามารถที่จะเข้าใจว่าทุกข์นั้นควรกำหนดรู้ สมุทัยนั้นควรละ นิโรธนี้ควรทำให้แจ้ง และอริยมรรคควรเจริญหรือภาวนา เมื่อเป็นไปได้เช่นนี้ ผู้ที่ไม่ได้สดับคือผู้ที่ไม่เคยรู้เรื่องของพระธรรมมาเลย เมื่อได้ฟังมาตามลำดับตั้งแต่เรื่องทานเรื่องศีล เรื่องสวรรค์ เรื่องโทษของกามและเรื่องอานิสงส์ของการออกจากกาม ก็สามารถที่จะได้ประสบกับความสงบสุข คือไม่มีกิเลสรบกวนจิตใจให้เกิดความทุกข์ร้อนใจได้ การแสดงอนุปปิกถา พระองค์จึงทรงแสดงแก่คฤหัสถ์ซึ่งจะแตกต่างกับพระธรรมที่พระองค์ทรงแสดงแก่ผู้ที่ถือบวช สำหรับผู้ที่ถือบวช พระองค์จะทรงโอวาทถึงเรื่องอริยสัจสี่ ซึ่งเป็นสัจธรรมที่ต้องรู้ต้องรู้จักต้องเข้าใจ จึงจะได้นำประพฤติปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง ให้สมกับการที่ได้เป็นผู้ที่ตั้งใจที่จะมาประพฤติปฏิบัติธรรม และปฏิบัติได้ถูกต้อง ซึ่งจะได้รับผลของการประพฤติปฏิบัติธรรมนี้ได้อย่างแน่นอน ดังที่ได้บรรยายมาด้วยประการฉะนี้